สวัสดีครับ วันนี้มีของเล่นมารีวิวอีกแล้วเพื่อนว่าก็นั่งรถไปผ่านปั๊มนะครับ ก็มีอันนี้ ขายที่ 7-Eleven คิดว่าคงมีเซเว่นหลายที่ก็คงเอามาขายนะครับ เขียนว่า อะไรเนี่ย เครื่องอุปกรณ์ Hologram นะครับกัด Hologram เมจิกัด Hologram นะครับ ก็ราคา 49 บาทนะครับเรามาดูว่า สิ่งที่ได้กับไอ้49 บาทเนี่ยมันคืออะไร จริงๆผมรู้จักอุปกรณ์นี้แล้วแหละ แล้วก็มันก็ทำเองได้แหละเอาแผ่นใสมาทำแต่อยากรู้ว่า เอ๊ะ เจ้ากล่องเนี้ยนะ49 บาท มันจะทำอุปกรณ์มาดีขนาดไหน ที่จะมาเล่น Hologram กับโทรศัพท์มือถือแล้วมันโผล่ขึ้นมาได้นะครับ ก็เลยไปซื้อมา ปรากฏว่าแอนแอนออกมา ปึ้ง นี่คือภายในกล่อง 49 บาท ได้นี่มา 2 อันนะครับ คาดว่าอันนี้ก็คง สำหรับ iPad นะครับ อันนี้ก็สำหรับโทรศัพท์มือถือ เป็นถ้วยอย่างนี้นะ วิธีการใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลย ไปดาวน์โหลด ไม่ใช่ดาวน์โหลด ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลด ไม่ใช่ไปพิมพ์คำว่า Hologram พิมพ์ว่า Hologram H O L O G I M นะครับ แล้วก็จะเกิดภาพ Hologram ขึ้นมาเป็นแบบภาพอย่างนี้ ชนกันอย่างนี้นะครับ วิธีการเล่นของมันก็คือ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ แล้วกดขยายเต็มจอก็ได้นะครับ แล้วก็เอา เจ้านี้ไปวาง ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นเห็นไหมเห็นตุ๊กตามินเนี่ยนไหมครับ
Malapapoy? Ah.
เราก็จะเห็นตุ๊กตามินเนี่ยนเนี่ยไปอยู่ในนี้
Huh? Wow.
นะ ถ้าแสงน้อยลง